ภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธองค์นั้น ปะทมัมปีพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่งปะทมัมปีธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่งปะทมัมปีสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่งทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สองทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สามปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุปฏิปตังปฏิตังโกสังปฏิปตังปฏิตังโกสังปฏิปตังโกสังปตังยา